สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีครับ วันนี้เราก็มาดูคาบูนะครับ ควานปากนะครับ ของที่ร้านนะครับที่ขาย ที่ใช้อยู่ในร้านนะครับ แล้วก็ทำขายด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ก็เราติดตั้งกับโซนิกแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะเสียบสายน้ำมันแล้วครับ
ไม่ถึง
อันนี้เครื่องเพิ่งประกอบเสร็จเลยนะครับ น้ำเติมได้ใช่ไหม
ได้แล้ว
ก็ นี่ครับเป็นหกหกนะครับ หกหกวาล์ว เอฟ โฟร์ นะครับ แคมซิ่งสปริงวาล์วแต่งนะครับ แล้วก็ชักเดิมช่วงล่างเดิมนะครับ อ้าวตอนนี้เกิดปัญหาสายน้ำมันขาดแล้วครับ
แต่มันยังไม่ถึง
เดี๋ยว เปลี่ยนสายน้ำมันก่อน นะครับ สายน้ำมันอยู่ตรงไหน
แต่สตาร์ทได้มีน้ำมันอยู่
อ่ะน้ำมันเข้าไปเต็มยัง
แต่ว่าเนี่ย
นี่ครับก็น้ำมันน่าจะเต็มคาบูแล้วครับแต่สายคันเร่งนะครับยังไม่ได้แปลงนะครับ อันนี้ก็เพิ่งประกอบเครื่องเสร็จเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูนะครับว่าคาบูที่ร้านนะครับ มัน ทรงพลังไหมนะครับสตาร์ทติดง่ายไหมอันนี้ก็เป็นคาบูเดิมมันนะครับ นี่คาบูเดิมครับสายกาหกหกบิดไม่ออกแน่นอนครับอันนี้ก็ ลองเปลี่ยนนะครับนมหนูยังไม่ได้เปลี่ยนใช้นมหนูเดิมๆที่อยู่ในคาบูอยู่นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเลย นี่ครับท่อก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ นี่ครับติดแล้วครับ ท่อก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ นี่ครับติดง่ายมากครับ อ่ะเดี๋ยวลองครับ โอ้โหติดง่ายว่ะ อันนี้หกหกนะครับวาล์ว เอฟ โฟร์ สตาร์ทสบายเลย ดูเดินเบาครับ slow นิ่มเลยครับ นี่ก็นะครับ เป็นรู port นะครับ นี่การทำงานของมันนะครับ เดี๋ยวเปิดแสงให้ดูการทำงานครับ วาล์วมันปิดเปิดยังไงครับนี่ครับ อันนี้รอบต่ำนะครับรอบต่ำ นี่ครับ ทีนี้การเปิด port มันก็สำคัญนะครับ มันจะเอาไอเดียเสีย เข้าได้มากน้อยเพียงใดออกได้มากน้อยเพียงใดการเปิด port แล้วก็ cam ก็สำคัญนะครับ แต่อันนี้หลักๆคือการจูนคาบูนะครับ คาบูนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนมหนูนะครับ แกะออกจากห่อก็ใส่เลยนะครับรถก็ slow นิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองบิดดูนะครับบิดดูนะครับยังไม่มีสายคันเร่งครับ
หมดน้ำมันหมดแล้ว
นี่ครับ ก็โอเคนะครับใครสนใจคาบูก็สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่ท่อแล้วก็ใส่สายคันเร่งแล้วก็ไปจูนนะครับ ถ้าเกิดสตาร์ทติดง่ายแบบเนี้ยแล้วก็ slow อยู่แบบเนี้ยครับต่อไปขั้นตอนการจูนต่อไปก็ง่ายแล้วครับ ไม่ยากแล้วแต่ใครยังติดบอดบอดดับดับอยู่ยัง slow ไม่อยู่นะครับ ก็อันนั้นน่าจะจูนยากครับอันนี้น้ำมันหมดนะครับไม่ต้องตกใจครับเพราะว่า น้ำมันมันสายมันรั่วนะครับใส่เข้าไปได้ประมาณนิดเดียวนะครับนี่ครับน้ำมันอยู่ในนี้ ก็แบบนี้จูนต่อไปก็ง่ายมากครับ ก็ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการจูนนะครับ คาบูนะครับรถทุกรุ่นเลยก็สอบถามได้นะครับ ว่าจะใช้น้ำมัน